สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ Wimol จะมาเล่าเรื่อง สยองตอน 3 ค่ะ ตอนนี้จะรู้สึกเป็นวัยทำงานค่ะ วัยทำงานก็คือเจอที่บริษัทนะคะ เดี๋ยวจะเล่าก่อนจะเล่าให้ฟัง Wimol จะบอกว่า ขอใส่แว่นก่อนนะคะ เพราะ Wimol มอง โทรศัพท์มองไม่เห็นเลย คือ แล้วก็ ยังมีอารัมภบทอีกนะคะ คือว่าเพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิป Wimol รบกวนค่ะ รบกวนดู ทนดูสัก 3 นาทีหรือ 5 นาทีอะไรเนี่ยค่ะ แล้วค่อยคอมเมนต์นะคะ เพราะว่า ถ้าเกิดเราคอมเมนต์ก่อน 3 นาทีเนี่ย ซับจะหายเลยค่ะ ทั้งซับทั้งวิว ยอดวิวอะไรเงี้ยจะหาย ก็คือ Wimol ไปเจอพี่ YouTube คนหนึ่งเขาบอกมาค่ะ รบกวนหน่อยนะคะ ขอบคุณมากค่ะตอนวัยทำงานนะคะ Wimol ก็ทำงานอยู่บริษัทแห่งหนึ่งค่ะ ตอนนี้ไม่ได้ทำแล้ว ตอนนี้อยู่บ้าน คือ จะ บริษัทเนี่ย บริษัทเป็นบริษัท ที่ตั้งอยู่ใกล้ๆบ้านนะคะ Wimol ก็จะเป็นทำเกี่ยวกับ อยู่ฝ่ายออฟฟิศนะคะ ทำ อยู่ฝ่าย planning ค่ะ เป็นเจ้าหน้าที่อยู่ในออฟฟิศนะคะ ทีนี้ ก็ปฏิบัติหน้าที่อยู่ในนั้นนะคือ เวลากินข้าวเนี่ย Wimol จะไม่ได้ไปกินข้างนอกค่ะ เพราะเป็นคนที่ประหยัดค่ะ ประหยัดคือจะทำกับข้าวไปจากบ้าน แล้วก็จะกินข้าวกับเพื่อนๆ เพื่อนๆบางคนก็ประหยัดค่ะ ก็มากินข้าวด้วยกัน นะ พอพักปุ๊บก็จะมานั่งที่โต๊ะอะค่ะ ก็มาทานด้วยกันสนุกสนานค่ะ แล้วคนที่อยากทานข้างนอกก็ไปกินทานข้างนอกกัน เสร็จแล้วพอทานเสร็จเนี่ย เราก็จะพักผ่อน คือบางที Wimol ก็ไปนั่งเล่นเกมในคอมพิวเตอร์มั่ง ไปนั่ง ทำอะไรดูสาระอะไรใน YouTube ในคอมอะไรเงี้ยค่ะ ทีนี้ว่าแต่ว่าเขาจะมีกฎอย่างหนึ่งคือเขาไม่อยากให้พนักงานน่ะหรือเจ้าหน้าที่เนี่ยใช้คอมแบบ ทำที่ไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องงานนะคะ เขาจะให้ทำในเรื่องงาน ก็ Wimol ก็จะแอบเล่นมั่งอะไรมั่งเงี้ย ทีนี้พอกฎมันหนักขึ้นหนักขึ้นก็ไม่เล่นไม่ได้ค่ะ Wimol ก็อ่ะไป แล้วก็ไม่จะทำอะไรดีกันดีเนาะเวลาพัก ไปนอนดีกว่า <laughs> ก็ กับเพื่อนๆก็ไปนอนกับเป็นห้องประชุมค่ะ ห้องประชุมเนี่ยห้องใหญ่อยู่ก็ติดข้างๆที่ Wimol ทำงานอยู่ ติดกันนะคะ แล้วก็ไปนอนกัน ก็นอนกันหลายคนมากเลย นอนกันแบบ เดี๋ยว เวลาใกล้เข้าทำงานเนี่ยก็จะมีเสียงกริ่งค่ะ กริ่งเงี้ยเราก็จะลุกขึ้นมาทำงานเสร็จแล้ว แล้ววันหนึ่งเพื่อนๆน่ะ วันหนึ่ง ก็กินอาหารเรียบร้อยเหมือนเดิมอะไรเงี้ยก็ไปพักผ่อนกัน แต่ทีนี้วันนั้นไม่มีใครไปนอนกับ Wimol เลยค่ะ เพราะว่าเขาไปข้างนอกกัน Wimol ก็ไปนอน พอนอนปุ๊บ ไปนอน แล้วก็ นอนไป พอนะรู้สึกว่านอนแบบโอ้โหมันสบายใจเลย เสร็จแล้วพอสักพักนึงก็ มีคนมาปลุกค่ะ มีคนมาปลุกมันดึงเท้าปุ๊บดึงเท้า เออมนมนมนตื่นได้แล้ว ถึงเวลาทำงานแล้ว มันก็หัน มนบอกจ้า แล้วก็ลุกปุ๊บ ลุกปั๊บ อ่ะใครปลุกวะไม่เห็นมีใครเลย ก็ไม่เห็นมีใครเลยอ๋อสงสัยเขาเดินออกไปแล้วอ่ะ Wimol ก็เสร็จแล้วก็ออกไปทำงานนั่งทำงานอยู่ แล้วก็ พอนั่งทำงานอยู่ก็เอ้ยนึกสงสัยว่าใครเนาะมาปลุกเราก็เลยถามพี่ๆในแผนกอะถามว่าเออพี่ปลุกหนูป่ะเมื่อตอนกลางวันอะเมื่อตอนนอนอะทุกคนก็ไม่มีใครบอกว่าเปล่าฉันยังไม่ได้เข้ามาเลยจะมาปลุกเธอได้ไง อุ้ยแล้วใครมาปลุกมาดึงเท้าด้วยค่ะมาดึงเท้าแล้วก็บอกว่าอ้าวตื่นได้แล้วอะไรเงี้ยทำได้เวลาทำงานแล้ว โอ้ยก็ไม่มีใครบอกเลย Wimol ก็เก็บไว้สยองไว้ในใจแล้วโอ้ยเอาอีกแล้วเจออีกแล้ว เนี่ยค่ะ อันนี้คือ Wimol ได้สัมผัสมาเดี๋ยวยังมีอีกต่อไปนะคะอีกเรื่อยๆอะค่ะเดี๋ยวมาเล่าทีละตอนทีละตอนเดี๋ยวเพื่อนๆจะเบื่อค่ะเล่าเยอะๆแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะขอบคุณมากนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาชมมาดู Wimol นะคะและให้กำลังใจ Wimol ตลอดเลย ขอบคุณมากค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ